สำหรับกิจกรรมเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายแบบโยคะ เพื่อปรับร่างกายให้สบาย เตรียมความพร้อมก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร ได้แนะนำการนั่งสมาธิในเบื้องต้น และให้ทุกคนได้นั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ก่อนที่พระอาจารย์จะได้บรรยายธรรมเรื่อง ความโลภคือสนิมในใจ โดยความโลภนั้นคือความยึดติดและความต้องการที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งส่งผลเสียต่อความสงบสุขทางจิตใจ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เล่าตัวอย่างกรณีศึกษาเรื่อง คุกกี้ ในการศึกษานี้มีการนำคน 3 คนเข้ามาในห้องพร้อมคุกกี้ 5 ชิ้น และสุ่มเลือก 1 คนให้มีตำแหน่งเป็นผู้บริหาร ผลปรากฏว่าคนที่ได้รับอภิสิทธิ์นั้นมักจะหยิบคุกกี้ชิ้นที่ 5 ชิ้นสุดท้ายไปโดยรู้สึกว่าตนสมควรได้รับมันมากกว่าคนอื่น นี่แสดงให้เห็นว่าอภิสิทธิ์เพียงเล็กน้อยก็สามารถกระตุ้นความโลภและความรู้สึกว่าตนสำคัญกว่าผู้อื่นได้ง่ายเพียงใด ปัญหาของความโลภคือ มันจะดึงจิตใจของเราออกจากความสงบและศูนย์กลางภายใน ทำให้การทำสมาธิเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้ยิ่งเรามีมาก เราก็ยิ่งกังวลมาก และจะยิ่งทุกข์เมื่อต้องพลัดพรากจากสิ่งนั้นค่ะ ซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างรู้สึกประทับใจในธรรมะที่พระอาจารย์ได้ถ่ายทอด และเกิดแรงบันดาลใจอยากจะฝึกสมาธิให้ได้ต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพจิตใจและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ